อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ทำการนะเชื่อมตัว น็อตอ่างน้ำมันเกียร์นะสำหรับที่จะใช้ในการถ่าย ตัวน้ำมันเกียร์เสร็จแล้วนะฮะอันนี้เป็นด้านในมันนะฮะด้านในมันก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนด้านนอกก็คือ แบบนี้นะฮะ <coughs> น็อตที่ใช้ก็เป็นน็อตตัวเดียวกันกับน็อตตัว อ่างน้ำมันเครื่องนะฮะอันนี้น็อตอ่างน้ำมันเครื่องคือน็อตตัวเดียวกันนะเราใช้น็อตตัวเดียวกันในการทำเลยนะฮะทีนี้ก็ ต่อไปนะในการเปลี่ยนถ่ายตัวน้ำมันเกียร์ มันก็จะไม่หกเลอะเทอะอีกแล้วเพราะว่าเรามี รูถ่ายตัวน้ำมันเกียร์แล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะทำการ อ่า ถ่ายนะถ่ายน็อตถ่ายตัวนี้ถ่ายตัวน้ำมันเกียร์ออกมาก่อนนะแล้วค่อยเปิดอ่างลงมาล้างทำความสะอาด อ่ามันก็จะไม่หกเลอะเทอะแล้วทีนี้นะฮะ นะฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาเนาะเพราะว่าอ่างตัวนี้มันไม่มีรูถ่ายมาให้ อ่า